Good day everyone. Welcome to English class with Teacher ขวัญค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ค่ะ วันนี้นะคะคุณครูขวัญจะมาเฉลยแบบฝึกหัด พร้อมทั้งอธิบายค่ะ Unit one The Teddy Bear ในแบบฝึกหัดของบทที่ หนึ่ง นะคะเด็กๆ เริ่มจากหน้า สิบสี่ ค่ะ
A. Circle the words you hear.
แบบฝึกหัดท้ายหน่วยการเรียนรู้ที่ หนึ่ง ค่ะ The Teddy Bear A. Circle the words you hear ให้นักเรียนเขียนวงกลมรอบคำศัพท์ที่ได้ยินนะคะ
Number one. Do you have a teddy bear?
เดี๋ยวฟังอีกรอบนึงค่ะเด็กๆ
Number one. Do you have a teddy bear?
เด็กๆเลือกข้อไหนคะ ถูกต้องค่ะ ต้องเลือก a teddy bear ค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สองค่ะ
Number two. Boris Miston made a small toy bear.
เดี๋ยวฟังอีกรอบนึงนะคะเด็กๆ
Number two. Boris Miston made a small toy bear.
เด็กๆเลือกข้อไหนคะ ต้องเลือกข้อนี้ค่ะ Maurice Miston ต่อไปข้อที่สามค่ะ
Number three. Mister Lee is a kind teacher.
เดี๋ยวเราฟังอีกรอบนึงค่ะเด็กๆ
Number three. Mister Lee is a kind teacher.
เด็กๆได้ยินว่ายังไงคะ เก่งมากค่ะ ต้องเลือกข้อนี้ค่ะ teacher ข้อต่อไปค่ะ
Number four. My sister has a doll named Barbie.
เดี๋ยวฟังอีกครั้งหนึ่งค่ะ
Number four. My sister has a doll named Barbie.
เด็กๆเลือกข้อไหนกันคะ ถูกต้องค่ะ Barbie ข้อที่ห้าค่ะ
Number five. A robot helped me cook food.
เดี๋ยวฟังอีกครั้งหนึ่งค่ะ
Number five. A robot helped me cook food.
ข้อไหนคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ ต้องเลือก a robot ค่ะ แบบฝึกหัดต่อไป
B. Listen to the story and answer the question.
B. Listen to the story and answer the questions. แบบฝึกหัดนี้ค่ะ ให้นักเรียนฟังเรื่องนะคะ และตอบคำถามโดยเขียนวงกลมค่ะ รอบตัวอักษรหน้าคำตอบที่ถูกต้องค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังกันก่อนค่ะเด็กๆ
Yesterday was Children's Day. Mook gotten a gift. It was a toy giraffe. Pong gotten a t-shirt. Nan, his younger brother, gotten a robot. It could walk and run. All of them were very happy on Children's Day.
ฟังแล้วค่ะ เรามาดูตัวเลือกกันค่ะ ข้อที่หนึ่ง A Mother's Day B Father's Day C Children's Day ข้อที่สองค่ะ มุก พง นัน ข้อที่สามค่ะ Yes No ข้อที่สี่ค่ะ Walk Run Walk and Run เดี๋ยวเรามาฟังเรื่องกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆ
Yesterday was Children's Day. Mook gotten a gift. It was a toy giraffe. Pong gotten a t-shirt. Nan, his younger brother, gotten a robot. It could walk and run. All of them were very happy on Children's Day.
เด็กๆฟังทันกันไหมคะ เดี๋ยวคุณครูขวัญเล่าให้ฟังอีกรอบนึงค่ะ Yesterday was a Children's Day. Mook gotten a gift. It was a toy giraffe. Pong gotten a t-shirt. Nan is younger brother. He gotten a robot. It could walk and run. All of them were very happy on Children's Day. ฟังแล้วนะคะ มาตอบคำถามกันค่ะเด็กๆ
Number one. What was the day yesterday?
เดี๋ยวฟังคำถามอีกครั้งหนึ่งค่ะ
Number one. What was the day yesterday?
What was the day yesterday? เด็กๆเลือกข้อไหนคะ เก่งมากค่ะ เด็กๆต้องเลือกข้อ C ค่ะ Children's Day เมื่อวานนี้เป็นวันเด็กค่ะ ข้อที่สองค่ะ
Number two. Who got a toy giraffe?
เดี๋ยวฟังคำถามอีกครั้งหนึ่งค่ะ
Number two. Who got a toy giraffe?
Who got a toy giraffe? เด็กๆเลือกข้อไหนเอ่ย เก่งมากค่ะ ต้องเลือกข้อ A ค่ะ มุกค่ะ มุกได้ของเล่นนะคะ เป็นจีราฟค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สามค่ะ
Number three. Did Pong get a robot?
เดี๋ยวฟังคำถามอีกครั้งหนึ่งค่ะ
Number three. Did Pong get a robot?
Did Pong get a robot? เด็กๆเลือกข้อไหนคะ No ในเรื่องนะคะเขาบอก Pong gotten a t-shirt ค่ะ ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ
Number four. What could the robot do?
ฟังคำถามอีกครั้งหนึ่งค่ะ
Number four. What could the robot do?
What could the robot do? เด็กๆเลือกข้อไหนคะ เก่งมากค่ะ ต้องเลือกข้อ C ค่ะ ในเรื่องเขาบอกว่า it could walk and run แบบฝึกหัดข้อต่อไปค่ะ C Complete the table A ให้นักเรียนนะคะ เติมรูปของกริยาที่ไม่ได้ผันหรือเป็น infinitive นะคะ ลงในช่องที่หนึ่งของตารางค่ะ และกริยาช่องที่สองที่ผันเป็น past tense นะคะ ลงในช่องที่สองของตารางค่ะเด็กๆ เด็กๆมาดูตารางกันนะคะ คุณครูขวัญมีให้ทั้งหมด สิบ คำค่ะ คำแรกค่ะ คำว่า love ค่ะ love แบบ infinitive นะคะ หรือใช้ในปัจจุบันเขียนแบบนี้ค่ะ love แบบ past tense หรือในอดีตต้องเขียนแบบนี้ค่ะ ต่อไปข้อที่สอง คำว่า name ค่ะ ปัจจุบันเขียนแบบนี้ อดีตเขียนยังไงคะเด็กๆ ต้องเขียนแบบนี้ค่ะ เติม d เข้าไปค่ะ เพราะว่า name ลงท้ายด้วย e แล้วนะคะ ต่อไปข้อที่สาม คำว่า look ค่ะ คุณครูขวัญให้รูปอดีตมาแล้ว รูปปัจจุบันเขียนยังไงคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ รูปปัจจุบันต้องเขียนแบบนี้ค่ะ L O O K look ต่อไป number four คุณครูขวัญให้รูปปัจจุบันมาแล้วค่ะ คำว่า walk ค่ะ อดีตของ walk เขียนยังไงคะเด็กๆ เขียนแบบนี้ค่ะ เติม ed เข้าไปค่ะ ต่อไป number five ค่ะ คำว่า cloud คุณครูขวัญให้รูปอดีตมาแล้ว รูปปัจจุบันเขียนยังไงเอ่ย เก่งมากค่ะ ต้องตัด ed ทิ้งนะคะ ในรูปปัจจุบันค่ะ ต่อไป number six ค่ะ คำว่า like ค่ะ ที่แปลว่าชอบค่ะ ให้รูปปัจจุบันมาแล้ว รูปอดีตเขียนยังไงคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ เติม d เข้าไปนะคะ เพราะว่า like ลงท้ายด้วย e แล้วค่ะ ต่อไปข้อที่เจ็ดค่ะ คำว่า dance ค่ะ คุณครูขวัญเขียนรูปอดีตมาให้แล้ว รูปปัจจุบันเด็กๆลองเขียนค่ะ ถูกต้องค่ะ ตัด d ทิ้งนะคะ dance แปลว่าเต้นค่ะ ต่อไปข้อที่แปดค่ะ คุณครูขวัญเขียนรูปอดีตมาให้แล้ว stopped รูปปัจจุบันเขียนยังไงคะ ถูกต้องค่ะ stop เขียนแบบนี้นะคะ รูปปัจจุบันต้องตัด ped ออกค่ะ เพราะว่า stop นะคะ ผสมด้วยสระตัวเดียว ตัวสะกดตัวเดียวนะคะ ก่อนผัน verb หรือทำเป็นอดีตนะคะ เด็กๆต้องเพิ่มตัวสะกดก่อน แล้วค่อยเติม ed นะคะ ถ้าเป็นอดีตค่ะ ต่อไปข้อที่เก้าค่ะ คำว่า study study นะคะ ถ้าเป็นปัจจุบันลงท้ายด้วย y ค่ะ แต่ถ้าเป็นอดีตนะคะ ต้องเปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม ed ค่ะ ต่อไปคำที่สิบค่ะ คำว่า cook ค่ะ cook เติม ed นะคะ ถ้าเป็นอดีตค่ะ แบบฝึกหัดข้อ C ต่อค่ะ Complete the table B ให้นักเรียนเติมรูปของกริยาที่ไม่ได้ผันนะคะ infinitive verb นะคะ ลงในช่องที่หนึ่งของตารางค่ะ และกริยาช่องที่สองนะคะ ที่เป็น past tense ลงในช่องที่สองของตารางค่ะ มีให้ทั้งหมด สิบ คำเหมือนเดิมค่ะ คำแรกค่ะ คำว่า is เป็นปัจจุบันค่ะ อดีตของ is เด็กๆเติมอะไรคะ ถูกต้องค่ะ ต่อไปคำที่สองค่ะ ให้รูปอดีตมาค่ะ คำว่า made นะคะ ที่แปลว่าทำแล้วนะคะ รูปปัจจุบันของคำว่า made คือคำว่าอะไรคะเด็กๆ คือคำว่า make ค่ะ ต่อไปข้อที่สามค่ะ คุณครูขวัญให้คำว่า said มานะคะ said หมายถึงพูดไปแล้วในอดีตนะคะ แต่ถ้าในปัจจุบันต้องใช้คำว่าอะไรคะ ถูกต้องค่ะ ใช้คำว่า say ค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ คุณครูขวัญให้คำว่า had มานะคะ รูปปัจจุบันของคำว่า had ค่ะ คือคำว่าอะไรคะเด็กๆ have กับ has นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ รูปปัจจุบันให้คำว่า go มานะคะ อดีตของ go คืออะไรคะเด็กๆ went ค่ะ ต่อไปข้อที่หกค่ะ คุณครูขวัญให้รูปอดีตมาคือคำว่า took ค่ะ ปัจจุบันของ took คืออะไรคะ คือ take ค่ะ ต่อไปข้อที่เจ็ดค่ะ become เป็นรูปปัจจุบัน รูปอดีตของ become คือคำว่า became ค่ะ ต่อไปข้อที่แปดค่ะ ครูขวัญให้คำว่า knew เป็นรูปอดีตค่ะ ปัจจุบันของ knew คือ know ค่ะ ต่อไปข้อที่เก้าค่ะ ครูขวัญให้คำว่า ran ค่ะ เป็นอดีตนะคะ ปัจจุบันของ ran คืออะไรคะเด็กๆ run ค่ะ ต่อไปข้อที่สิบค่ะ ครูขวัญให้คำว่า bought มาค่ะ เป็นอดีตนะคะ ปัจจุบันของ bought คือ buy ค่ะ ที่แปลว่าซื้อค่ะ ต่อไปค่ะ แบบฝึกหัดข้อ D dog ค่ะ Complete the sentences with was, wasn't, were, weren't ให้นักเรียนเขียนประโยคให้สมบูรณ์นะคะ โดยใช้คำว่า was ค่ะ wasn't ค่ะ were แล้วก็ weren't ค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ เป็น pattern A กับ B คุยกันนะคะ A ถามว่า where dot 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 you yesterday ข้อนี้เติมอะไรคะเด็กๆ ต้องใช้ were ค่ะ เพราะว่าประธานเป็น you นะคะ were เป็นกริยา to be ที่ใช้กับประธานที่เป็นพหูพจน์ค่ะ Where were you yesterday? คุณอยู่ที่ไหนเมื่อวานนี้นะคะ ข้อ B ค่ะ B ค่ะ ตอบว่ายังไงคะเด็กๆ I was at my uncle's house. ฉันอยู่ที่บ้านของลุงของฉัน ต้องใช้ was ค่ะ ถ้าประธานเป็น I นะคะ เพราะว่า was เป็นกริยาช่องที่สองนะคะ ของ am ค่ะ แปลงร่างมาจากคำว่า am นะคะ จาก I am ปัจจุบันเป็น I was ในอดีตค่ะ ต่อไปข้อที่สองค่ะ It was dark. There dot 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 any people in the room. เด็กๆเติมอะไรคะ ประโยคนี้ต้องเป็นปฏิเสธนะคะเด็กๆ keyword อยู่ที่คำว่า any ค่ะ เพราะว่า any ใช้กับประโยคปฏิเสธนะคะ คราวนี้เด็กๆมาดู there there weren't any people ต้องใช้ weren't ค่ะ เพราะว่า weren't เป็นกริยาช่องที่สองของ aren't นะคะ ทำไมถึงรู้ว่าต้องเลือก aren't เด็กๆดูที่คำว่า people ค่ะ people เป็นพหูพจน์นะคะเด็กๆ ต่อไปข้อที่สามค่ะ Two days ago I did not go to school because I dot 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 sick เด็กๆเติมอะไรคะ เติม was ค่ะ เขาบอกว่าสองวันที่ผ่านมานะคะ เขาไม่ได้ไปโรงเรียนเพราะว่าเขาไม่สบายค่ะ I was sick ค่ะ ต่อไป number four last week there dot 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 snow everywhere เด็กๆเติมอะไรคะ There was snow everywhere ต้องใช้ was ค่ะ เพราะว่า snow นะคะ เป็นคำนามที่นับไม่ได้ค่ะ มีรูปเดียวคือเอกพจน์เท่านั้นนะคะเด็กๆ ต่อไป number five there dot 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 a lot of people at the concert last night เด็กๆเลือกเติมอะไรคะ There were ค่ะ a lot of people เป็นพหูพจน์ค่ะ ต้องใช้ were นะคะ แบบฝึกหัดข้อ E ค่ะ Complete the sentences with did did not ให้นักเรียนนะคะ เขียนประโยคให้สมบูรณ์โดยใช้คำว่า did หรือ did not ค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ Why dot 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 you get up late this morning เด็กๆเติมอะไรกันคะ Why did you get up late this morning ทำไมเธอถึงตื่นสายเมื่อเช้านี้ ข้อที่สองค่ะ A กับ B คุยกันค่ะ A dot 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 Jack have a lot of homework yesterday เติมอะไรคะเด็กๆ Did Jack have a lot of homework yesterday? Jack มีการบ้านเยอะใช่ไหมเมื่อวานนี้ B ตอบว่า No he No he did not ค่ะ ต้องใช้คำว่า did not นะคะ เพราะประโยคคำถามถามด้วยคำว่า did ค่ะ เด็กๆจะต้องเอา did มาตอบคำถามค่ะ แล้วเขาบอก say no ค่ะ เด็กๆจะต้องใส่ not มาด้วยนะคะ เพื่อเป็นปฏิเสธที่สมบูรณ์ค่ะ ต่อไปข้อที่สามค่ะ A กับ B คุยกันค่ะ A ถามว่า dot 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 he fly to Japan last week เด็กๆเติมอะไรคะ Did he fly to Japan last week? เขานั่งเครื่องบินไปที่ญี่ปุ่นอาทิตย์ที่แล้วใช่ไหม B บอก yes he Yes he did ค่ะ ถาม did ต้องตอบ did นะคะ ในประโยค yes no question ค่ะ ต่อไป number four Bob dot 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 swim yesterday because he had a cold ต้องเลือกข้อไหนคะ Bob did not swim yesterday because he has a cold เมื่อวานนี้นะคะ บ๊อบไม่ได้ว่ายน้ำค่ะ เพราะว่าเขาเป็นไข้ค่ะ ข้อที่ห้าค่ะ Paul dot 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 take his son to school. His friend pick him up. ข้อห้าเลือกอะไรคะเด็กๆ ต้องเลือกข้อนี้ค่ะ Paul ไปส่งลูกชายที่โรงเรียนค่ะ แบบฝึกหัด F ค่ะ Circle the correct words ให้เด็กๆนะคะ เขียนวงกลมค่ะ รอบคำที่ถูกต้องค่ะ คุณครูมีประโยคให้ทั้งหมด ห้า ประโยคค่ะ แล้วให้เด็กๆอ่านประโยคนะคะ แล้วเลือกวงกลมคำในวงเล็บให้ถูกต้องค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ He invites หรือ invited Paul to go on a bear hunt last week เด็กๆเลือกข้อไหนคะ ต้อง invite แบบเติม ed นะคะ invited นะคะ เพราะว่าเป็นอดีตค่ะ keyword อยู่ที่คำว่า last week นะคะเด็กๆ ต่อไป number two Jim did not dinner yesterday เด็กๆเลือกวงกลมคำไหนคะ ต้องเลือกคำว่า cook ค่ะ เพราะประโยคนี้นะคะ มีกริยาช่วยคือคำว่า did เป็น past tense ไปแล้วนะคะ กริยาแท้ต้องกลับไปเป็นรูปเดิมค่ะ ต้องกลับมาเป็นรูปปัจจุบันนะคะ ก็จะได้ว่า Jim did not cook dinner yesterday ประโยคถัดไปค่ะ He eat or he ate out at a Japanese restaurant ประโยคนี้เด็กๆเลือกอะไรคะ ต้องเลือก ate ค่ะ เป็นช่องที่สองของ eat นะคะ He ate out at a Japanese restaurant. Number three Did you know or did you knew Theodore Roosevelt? เด็กๆเลือกข้อไหนคะ ต้องใช้ did you know ค่ะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่ามี did ค่ะ เป็นกริยาช่วยเป็นอดีตไปแล้วนะคะ กริยาแท้ต้องกลับมาเป็นรูปเดิมค่ะ ต่อไป number four Pat and Jack are or Pat and Jack were at the party last night ประโยคนี้เด็กๆเลือกข้อไหนคะ ต้องเลือก were ค่ะ เพราะว่ามีคำบอกเวลาในอดีตคือคำว่า last night นะคะ ต้องใช้กริยาช่องที่สองค่ะ Pat and Jack were at the party last night but Tara did not come or came with us เด็กๆเลือกข้อไหนคะ เด็กๆต้องเลือก come ค่ะ เพราะว่าประโยคนี้นะคะมีคำว่า did นะคะ เป็นช่องที่สองไปแล้วนะคะ กริยาช่วยมาช่วยบอกปฏิเสธ และเป็นช่องที่สองไปแล้ว กริยาแท้ต้องกลับไปเป็นรูปเดิมค่ะ ต่อไปข้อที่ห้าค่ะ Is it windy yesterday หรือ Was it windy yesterday เด็กๆเลือกข้อไหนคะ ต้องใช้ was ค่ะ เพราะประโยคนี้นะคะมีคำบอกเวลาในอดีตคือคำว่า yesterday ค่ะ เพราะฉะนั้นต้องเลือกใช้ was ค่ะ ต่อไปค่ะ แบบฝึกหัดข้อ G นะคะ ในหน้าที่ สิบหก นะคะ คำสั่งบอกว่า Write about the things you and your friends did last weekend. Use some information below. ให้นักเรียนนะคะ เขียนเกี่ยวกับสิ่งที่ตนเองและเพื่อนทำเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ โดยใช้ข้อมูลที่กำหนดให้ในกรอบสีฟ้าด้านล่างนะคะ มีคำว่า watch T V มีคำว่า go to the toy shop, play with the toy car, eat out with my family, listen to the radio, stay at home แล้วก็ buy a Barbie doll ดูตัวอย่างนะคะเด็กๆ Last weekend I stay at home and watch T V. What about you? แล้วคุณล่ะทำอะไรมาดูค่ะ ตัวอย่างของคุณครูขวัญค่ะ Last weekend, I went to the toy shop and played with the toy car. ฉันไปที่ร้านขายของเล่นค่ะ แล้วก็ไปเล่นของเล่นที่เป็นรถยนต์ค่ะ เด็กๆลองเขียนดูนะคะ นี่คือแนวคำตอบนะคะ ให้เด็กๆคิดเองค่ะ ต่อไปค่ะ แบบฝึกหัดในหน้าที่ สิบเจ็ด นะคะ แบบฝึกหัดข้อ H ค่ะ Rewrite the sentences นะคะ คำสั่งบอกให้นักเรียนเขียนประโยคใหม่จากประโยคที่กำหนดให้ค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ This nurse is gentle ครูขวัญเขียนใหม่ได้ว่า she is a gentle nurse เห็นไหมคะ ครูขวัญใช้ she มาช่วยในการแต่งประโยคค่ะ ใช้ is a gentle นะคะ แล้วก็ nurse เหมือนเดิมค่ะ nurse เป็นคำนามไว้ขยายประธานค่ะ ต่อไปข้อที่สองค่ะ George is kind เด็กๆเขียนใหม่ได้ว่าอะไรคะ He is a kind boy เห็นไหมคะ ครูขวัญใช้ he แทน George ค่ะ เอา is มาเขียนเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็เอา a kind นะคะ คือ adjective นะคะ ที่ขยายประธานค่ะ a kind boy นะคะ He is a kind boy ข้อที่สามค่ะ My teacher is polite เด็กๆเขียนได้ว่ายังไงคะ She is a polite teacher โอเคค่ะ ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ Tara is happy เขียนใหม่ได้ว่ายังไงคะ She is a happy girl หล่อนเป็นเด็กผู้หญิงที่มีความสุขค่ะ Number five ค่ะ That star is bright เขียนใหม่ได้ว่าอะไรคะเด็กๆ It is a bright star. Number six ค่ะ Paul is brave. Paul เป็นคนที่กล้าหาญค่ะ He is a brave boy. เขาเป็นเด็กผู้ชายที่กล้าหาญ เห็นไหมคะ เราสามารถใช้คำสรรพนามนะคะ ใช้ adjective มาเขียนประโยคใหม่ได้หลายรูปแบบค่ะ แต่ความหมายเหมือนกันค่ะเด็กๆ แบบฝึกหัดข้อ I ค่ะ Answer the questions using words in the brackets ให้นักเรียนตอบคำถามนะคะ โดยใช้คำที่กำหนดให้ในวงเล็บค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ How does she look? คุณครูวงเล็บคำว่า sad มานะคะ ถาม she ตอบ she ค่ะเด็กๆ She looks sad เห็นไหมคะ ถาม look ตอบ look ค่ะ แต่คำว่า look ในประโยคคำตอบนะคะ เด็กๆจะต้องเติม s ไปด้วย เพราะว่าในประโยคคำถามมี does มาช่วยตั้งคำถามค่ะ does เป็นกริยาช่วยที่ใช้กับประธานที่เป็นเอกพจน์นะคะ เวลาตอบถ้าประธานเป็นเอกพจน์ เด็กๆจะต้องเติม s หรือ es ที่กริยาแท้นั้นด้วยนะคะ ประโยคนี้ตอบจะได้ว่า she looks sad ค่ะ Number two, how does he look? ตอบเลยค่ะเด็กๆ He looks smart เห็นไหมคะ ใช้ he นะคะ แล้วก็ looks แบบเติม s ค่ะ smart ในวงเล็บมาตอบค่ะ Number three, how do they look?
They look happy. พวกเขาดูมีความสุขค่ะ ให้เด็กๆสังเกตคำว่า look นะคะ look ในคำตอบที่สามนะคะ เราจะไม่เติม s ค่ะ เพราะว่า they เป็นประธานที่เป็นพหูพจน์ค่ะ ถ้าประธานเป็นพหูพจน์นะคะ เวลาเราถามเราก็จะใช้ verb to do คือคำว่า do มาช่วยในการตั้งคำถามนะคะ เพราะว่าประธานเป็นพหูพจน์ เวลาตอบค่ะ ไม่ต้องเติม s หรือ es นะคะ ถ้าประธานเป็นพหูพจน์ค่ะ ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ How do they look? They look excited. Number five. How does Joy look? She looks sleepy. หล่อนดูเหมือนจะง่วงนอนไปหน่อยนะ Number six. How does the teddy bear look? It looks pretty. มันดูน่ารักค่ะ ต่อไปค่ะ แบบฝึกหัดข้อ J ค่ะ Write the words ให้เด็กๆเขียนนะคะ แบบฝึกหัดนี้ค่ะ ให้เด็กๆเขียนคัดลายมือนะคะ ให้ตั้งใจเขียนนะคะ เขียนให้สวยที่สุดเลยค่ะ เด็กๆลองเขียนกันดูค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการทบทวนนะคะ เนื้อหานะคะใน unit ที่หนึ่ง The Teddy Bear ค่ะ วันนี้ครูขวัญได้พาเด็กๆทำแบบฝึกหัดพร้อมทั้งอธิบายเหตุผลนะคะ ว่าทำไมถึงตอบแบบนี้นะคะ ฝากไว้เหมือนทุกครั้งค่ะ ให้เด็กๆทบทวนคำศัพท์ค่ะ pattern ถามตอบนะคะ และไม่ลืมนะคะที่จะกดไลค์กดติดตามคุณครูขวัญไว้ด้วยค่ะ เพื่อที่จะไม่พลาดความรู้ภาษาอังกฤษระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะเด็กๆ Goodbye.